วิชาวิทยาศาสตร์ 6 เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ จัดทำโดยเด็กหญิงชนินพร พุดฉิม ครูผู้สอนธนชัย หิรัญพัฒนาวิรุณ หัวข้อการนำเสนอ 1 ตัวต้านทาน 2 ไดโอด 3 ทรานซิสเตอร์ 4 วงจรรวม 1 ตัวต้านทาน ตัวต้านทานทำหน้าที่ควบคุมปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจร โดยเมื่อค่าความต้านทานไฟฟ้าสูงขึ้น ปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจรจะมีค่าลดลง ตัวต้านทานจะมีค่าความต้านทานไฟฟ้า ซึ่งมีหน่วยเป็นโอห์ม 2 ไดโอด ไดโอดทำหน้าที่ให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ทางเดียว คือเมื่อให้กระแสไฟฟ้าผ่านไดโอดในทิศทางหนึ่ง กระแสไฟฟ้าสามารถผ่านได้ แต่เมื่อสลับขาของไดโอด กระแสไฟฟ้าจะไม่สามารถผ่านไดโอดนั้นได้ 3 ทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ทำหน้าที่ควบคุมการปิดหรือเปิดวงจรไฟฟ้า เมื่อมีกระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่านขาเบส โดยมีความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างขาเบสและขาอิมิตเตอร์ที่เหมาะสม 4 วงจรรวม การออกแบบวงจรไฟฟ้าให้ทำงานได้ตามต้องการ ในบางครั้งจำเป็นต้องใช้ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หลายชิ้นพร้อมกัน จึงมีการประดิษฐ์วงจรรวม หรือเรียกว่า IC ซึ่งภายในจะมีวงจรหรือส่วนของวงจรขนาดเล็กที่รวบรวมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เช่น ทรานซิสเตอร์ ไดโอด ตัวต้านทาน ลงบนชิปที่สร้างจากซิลิคอน
ขอบคุณค่ะ